เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ ถามว่าชาวพุทธเสียอะไร ถ้าพูดถึงความสูญเสียแล้ว นะชาวพุทธถือว่าเป็นความสูญเสียอันยิ่งใหญ่ นะทำไมถึงพูดอย่างนั้น ที่พูดอย่างนั้นก็เพราะว่า หนึ่งเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ ถือว่าเป็นนักการศึกษารุ่นใหม่ จะเห็นว่าการปกครองคณะสงฆ์รศ121 พศ2484 พศ2505 พระราชบัญญัติคณะสงฆ์พศ2505 แก้ไขเพิ่มเติม 2535 จะเห็นว่าการศึกษาและการปกครองคณะสงฆ์ การจัดการศึกษานั้นก็มีแผนกนักธรรมบาลี แต่ว่าจะมีพระซึ่งอยู่ในสายบริหารการศึกษาที่จะจบปริญญาเอกจบด็อกเตอร์เหมือนพระเดชพระคุณนั้นยังไม่มี ถือว่าเป็นรูปแรกในวงการของมหาเถรสมาคม นะที่จบปริญญาเอก เป็นรูปแรกในวงการคณะสงฆ์ ทั่วไปนั้นท่านจะจบปริญญา9ประโยคและปริญญาต่างๆแต่ว่าพระเดชพระคุณนั้นถือว่าเป็นด็อกเตอร์รูปแรกในมหาเถรสมาคม ดังนั้นถ้าถึงในการนี้ที่พระเดชพระคุณได้ถึงแก่มรณภาพลงนั้น ก็เท่ากับว่าการที่จะ ทำให้มหาเถรสมาคม ได้มีความรู้ นะที่แปลกใหม่ผสมกลมกลืนเข้าไป อย่างที่โบราณ ได้พูดถึงว่า นะถ้าเชื้อเดียวกัน ความแปลกใหม่ก็จะไม่มี จนสุดท้ายก็จะทำให้เกิดโรคเอ๋อ หรือเกิดลักษณะของอัลไซเมอร์ นะความปราดเปรื่อง IQ ไม่ค่อยมี แต่ที่พูดตรงนี้ไม่ได้หมายความว่ามหาเถรสมาคมนั้น นะไม่มีความรู้ในการที่จะปกครองคณะสงฆ์ กล่าวได้เลยว่าพระเดชพระคุณเป็นรูปแรก และประการต่อมานั้น ก็คือว่า ท่านเป็นอธิการบดี นะเป็นอธิการบดี ของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย จัดการเรียนการสอนการศึกษาในรอบรั้วมหาวิทยาลัยสงฆ์ซึ่งมี2แห่งในประเทศไทย ท่านดำรงตำแหน่งเป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย พา สายการศึกษาแม้จะกว่าจะได้รับการยอมรับมีกฎหมายรองรับอย่างเป็นทางการ ล้มลุกคลุกคลาน บุรพาจารย์ มรณภาพ ตายไปแล้วไม่รู้กี่รุ่น กว่าจะได้รับการยอมรับเป็นปริญญาที่ถูกต้องตามกฎหมาย ต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย จนสุดท้ายปี 2527 ได้รับวิทยาฐานะ และมาปี 2540 ที่มีกฎหมายรองรับอย่างเป็นทางการ และพระเดชพระคุณก็ได้ดำรงตำแหน่งเป็นอธิการบดีของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย และอีกตำแหน่งหนึ่งนั้นก็ เป็นกรรมการมหาเถรสมาคม เมื่อพระเดชพระคุณอยู่ในการประชุมมหาเถรสมาคม เท่าที่ ได้สัมผัสอัธยาศัยจริยวัตรของพระเดชพระคุณท่าน โดยเฉพาะอย่างปัญหาที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของร่างพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ที่เกิดขึ้น ปี 2544 ถึง 46 จะเปลี่ยนสังฆราชหรือไม่เปลี่ยน มีการประท้วงกันหลายรอบ มาจนถึงเรื่องของการจัดรูปที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่ หรือพูดภาษาชาวบ้านก็คือฮุบที่ดินกินที่วัด ในสมัยของรัฐบาลที่ผ่านมา ได้มีโอกาสเป็นพระโนเนมที่เข้าไปถวายรายงานกรรมการมหาเถรสมาคม ซึ่งมีเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์อุปเสนมหาเถระวัดสะเกศเป็นประธาน จากนั้นก็มีเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์เป็นหนึ่งในจำนวนนั้นด้วย ท่านมีเมตตายิ้มแย้มแจ่มใส ไม่เคยเห็นหน้าบึ้งครึ่งเครียด แม้แต่ว่าเราพระผู้น้อยขอความเมตตาในการปรึกษาหารือท่านก็จะไม่แสดงการเหล่านั้นออกมา ประการต่อมานั้น <coughs> ในเรื่องของ จริยวัตรในเรื่องของเมตตา ในเรื่องของความปรารถนาดีต่อลูกศิษย์ลูกหา จะไม่ตระหนี่ความรู้ นะท่านจะให้คำปรึกษาโดยตลอดและให้ความเมตตาโดยตลอด เพราะฉะนั้นในครั้งนี้เนี่ย จะเห็นว่าเมื่อพระเดชพระคุณได้ถึงแก่มรณภาพลงแล้ว สายการศึกษา สายการปกครอง ไปจนถึงเรื่องของการบริหารการปกครองคณะสงฆ์ ในฐานะที่พระเดชพระคุณได้ดูแลสายธรรมยุต จึงถือว่าเป็นการเสีย ทรัพยากรบุคคลนั้นสำคัญยิ่ง ทั้งสองนิกายคือทั้งธรรมยุตและมหานิกาย ก็ขอแสดงความไว้อาลัยต่อพระเดชพระคุณ บุญกุศลใดที่มี มหากุศลใดที่เกิดขึ้น ก็ขอถวายบุญกุศลนั้น นะเพื่อพระเดชพระคุณ ได้ อยู่ในสุคติโลกสวรรค์และมีดวงตาเห็นธรรม ในภพภูมิต่อๆไปและเป็นที่พึ่งพาของชาวพุทธ และพระพุทธศาสนาในช่วงโอกาสสืบต่อๆไปก็ขอถวายกุศลส่วนนี้แด่พระเดชพระคุณเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ผู้ถึงแก่มรณภาพแล้วขอถวายพระกุศลครับ